ยคดีอะไร ขอคือเราก็เลยแบบจนไม่ไหวแล้วเราก็เลยไปติดต่อหาผู้กำกับสภอปากท่อ คือน้องสาวหนูก็เลยไปเข้าไปถามกับท่านโดยตรงเลยว่า คือเขาโดนคดีอะไรแล้วเขาบอกด้วยว่าตำรวจสภอปากท่อน่ะเป็นคนนำข้อมูลไปบอกเขาว่าเราอ่ะเป็นผู้แจ้ง ที่เราทราบชัดเจนก็คือเขาลง เฟซบุ๊ก เลยพี่
อ่า
อันนี้
ดู
คดีอะไร
อันอันนี้คือ
ดู
อะคะ
คะ
ดูให้เขาดู
อ่า
คดีอะไรอะ
หนูทุกวันนี้หนูยังไม่ทราบเลยว่าเขาโดนคดีอะไร
แล้วสรุปคนที่แจ้งก็คือเป็นเอ่อเจ้าหน้าที่ที่คอยกลั่นแกล้งเหรอหรือว่า
ไม่ตรง
คนคนที่จับเขาคือที่หนูไปสอบถามจากสภอปากท่อนะคะเขาบอกว่าเขาไปตรวจพื้นที่ปกติ
อ่าดู ตรงมองตรง
และเขาหนูไม่แน่ใจว่าวันนั้นที่หนูไปลงบันทึกประจำวันอ่ะเขาบอกว่าน่าจะเป็นคดีเสพยาคนงานในไร่เสพยา ซึ่งถ้าเสพยาจริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาก็เป็นแค่คนงานในไร่ใช่ป่ะคะ ชื่อ หนูจะไม่เอ่ยถึงชื่อเขาก็แล้วกันนะคะคนงานในไร่เพราะเราจะไม่พาดพิงกัน
อ่าไม่เอ่ยชื่อฮะ ครับ
แต่คือมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบ้านหนูเพราะหนูไม่รู้จักกับคนงานในไร่เขา แต่เขาก็คือพาดพิงถึงเรามาโดยตลอดลง เฟซบุ๊ก คือญาติหนูแคปแคปแคปเฟซมาให้ตลอดเลยคือแล้วชาวบ้านทั่วไปอ่ะเขาก็ เอาเราไปตั้งกลุ่มนินทาเลยพี่ว่าเราไปใส่ร้ายบ้านเขาอย่างนู้นอย่างนี้ จนวันหนึ่งอ่ะเขาไปโพสต์เฟซแล้วก็มีเพื่อนเขามาถาม ว่า เอ่อให้เก็บเลยไหม
อืมสรุปเลย
ให้เก็บเลยไหมให้เก็บคนนี้เลยไหม เราก็ยังไม่มั่นใจ แล้วทีเนี้ยเขาก็เหมือนไปเม้นตอบว่าเก็บเลยให้มาเอาปืนที่บ้านไปได้เลย เนี่ยค่ะมันทำให้แบบพ่อแม่เราตัวเราเกิดความระแวงในการใช้ชีวิต แล้วคือมันใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากเพราะว่าเขามีปืนจริงๆอันนี้คือเขามีปืนจริงๆอันนี้เห็นเคยเห็นเขาเอามาโชว์กับคนรู้จักในบ้านเขาแต่ว่าคือบ้านมันเป็นระแนงมันเห็นไงคะพี่แล้วก็เขามาโพสต์โชว์ใน
ล่าสุดเนาะ
เฟซบุ๊ก คือบ้านบ้านมันอยู่มันอยู่ตรงข้ามกันเลยพี่บ้านมันอยู่ตรงข้ามกันเลย
อ่าอ่าดูให้เขาดูให้เขา ติดกันเลย
ติดกันเลย
เขาเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร
ใช่ครับเจ้าหน้าที่สรรพากรพื้นที่จอมบึงจังหวัดราชบุรีแต่ว่าตัวบ้านเขาอะอยู่ที่อำเภอท่อ
อ๋อแล้วก็คือเคยรู้จักกันไหม
เป็นเป็นญาติพี่น้องกันเลยนะพี่
เป็นญาติพี่น้องกัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นญาติพี่น้องก็ลูกพี่ลูกน้องกันเลย
เคยทำงานด้วยกันไหม
ไม่อะไม่เราใช้ชีวิตกันเขาเป็นข้าราชการแต่หนูอะทำงานอาชีพอิสระ ทำสวนทำไร่อะไร
แต่ว่าอยู่บ้านใกล้กันเป็นญาติพี่น้อง
ติดใช่แค่ตรงข้ามกันอย่างนี้เลย
เราเคยเข้าไปคุยกับเขาไหมว่าเขามีปัญหาไม่พอใจอะไรกับเราหรือเปล่า
เรา เราเคยมีปัญหาเรื่องที่ดินกันเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว
อ่า
แต่ว่าปัญหานั้นน่ะมันจบไปแล้วก็คือจากรูปอะเขาเข้ามาจัดการให้แล้วคือไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเราก็เซ็นทุกอย่างก็คือจบไปจนมามาเกิดเรื่องล่าสุดคือเรื่องเนี้ยที่ว่าเขาโดนคดีเนี่ย แต่หนูไม่ทราบว่าเขาโดนคดีอะไรอันนี้หนูพูดตรงๆ
ในปีนี้เนาะคะ
อ่าเดี๋ยวขอขออนุญาต
อ่า
ขออนุญาตครับ เขามีกะอ่าค่ะ
อ่ะ ขออนุญาตพูดเลยฮะ
ค่ะเขาโดนคดีเมื่อวันที่สามสิบอะค่ะแต่ทีเนี้ยแล้วหลังจากที่ว่าพี่สาวหนูเขาไปสอบถามทางสพอปากท่อแล้วก็ได้คำแนะนำมาไอ้ได้คำชี้แจงมาว่าเออเขาน่าจะโดนคดียาเสพเสพยาประมาณนี้แล้วทีนี้มันก็ยังไม่จบจนที่ว่าเขากระจายข่าวไปทั้งหมู่บ้านไปถึงตัวอำเภอตัวจังหวัดหนูก็เลยเดินทางไปหาท่านผู้กำกับสพอปากท่อเพราะว่าเขามีลงในในเอกสารใน เฟซบุ๊กว่าเขาอะสนิทกับท่านผู้กำกับสพอปากท่อคือสนิทกันมากเราก็เลยไปสอบถามท่านว่าจริงไหมเพราะว่าข้อมูลที่เขาให้มาชี้มาว่าเป็นหนูเหรอหนูก็เลยไปถามว่ามันเป็นชื่อหนูที่ร้องเรียนไปเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยท่านก็บอกว่าท่านน่ะพอดีว่าเจ้าหน้าที่คนนี้เป็นเพื่อนกับน้องสาวของท่านท่านก็แค่รู้จักแต่ว่าไม่ได้ถึงกับสนิทมาก ทีนี้หลังจากนั้นเราเราก็เลยอ่าได้คำชี้แจงจากท่านกลับไปเราก็สบายใจแล้วแต่กลับไปถึงบ้านไม่ถึงชั่วโมงก็จะมีรถตำรวจอะค่ะตามหลังเรากลับมาจากโรงพัก ไปวิ่งไปหาเขาที่ไร่ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะพูดเขาก็พูดขึ้นมาอีกให้แบบให้คนสวนเขาฟังซึ่งไร่เราอยู่ติดกันเราก็จะได้ยินเขาก็พูดว่าเนี่ยท่านผู้กำกับอะโทรมาบอกเขาว่าเราไปหาท่านยังไงอะไม่ว่าเราจะไปบอกอะไรถ้าไปบอกไปบอกอะไรกับผู้กำกับไปสอบถามอะไรท่านผู้กำกับก็ต้องบอกเขาอยู่แล้วเพราะเขาสนิทกัน
อืมคืออ้างว่ารู้จักกับเอ่อ
ค่ะ
ใช่เขาอ้างนะแต่เราไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเขาสนิทกันแบบ
ใช่ค่ะ
จริงไหมอะไรอย่างนี้
ใช่ทีนี้เราก็รู้สึกแบบว่าเออเราก็เลยคิดว่าคงไม่เป็นไรเนาะแต่ทีนี้หลังจากที่เขาเขาโพสต์คุกคามเราเรื่องอาวุธปืนเนี่ยแหละค่ะว่าเนี่ยเขาจะ
อันนี้คือ
ชี้ให้ผู้สื่อข่าวดูเยอะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเขาจะให้คนอะ มีคนบอกว่าเขาถามเขาว่าเก็บเลยไหมเขาบอกว่ามาเอาปืนที่บ้านเขาไปได้เลยให้เก็บทีให้จัดการให้เขาที
อันเนี้ยโพสต์เนี้ยเกิดขึ้นหลังจากที่เขาเป็นคดีความถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
หลัง ใช่ค่ะหลังจากที่เป็นคดีความหลังจากที่หนูไปหาท่านผู้กำกับแล้ว
แล้วเขาก็มาโพสต์เรื่อง อืม
คราวนี้เราก็รู้
นานไหมกี่วันหลังจากที่เอ่อลอง
หนูไปหาท่านผู้กำกับวันที่เจ็ดค่ะ
เออแล้วเขาโพสต์วันไหน
หนูไปวันอังคารเขาโพสต์วันศุกร์น่าจะประมาณ
สองสาม
อ่าใช่ค่ะหลังจากสองสามวัน